สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังล่าสุดนะฮะมาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะฮะมาช่วยกันวิเคราะห์นะฮะว่าตัวอย่างที่จะดูเนี่ยมันน่าดูหรือเปล่านะฮะก็คลิปนี้ผมจะมา รีแอ็คชั่นแอนิเมชันนะฮะเรื่อง A Silent Voice รักไร้เสียง เป็นแอนิเมชันที่ต้องบอกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยกระแสดีมากๆนะฮะแล้วแบบทำรายได้ถล่มทลายทางบ้านเขาเลยนะแต่ทางบ้านเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะในบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะเอาการ์ตูนเรื่องนี้เข้ามานะฮะแล้วจะฉายวันที่ 23 มีนานี้แล้วด้วยนะฮะเห็นเพื่อนๆเคยมีขอให้ผม รีแอ็คชั่นตัวอย่างนี้นะฮะยังไงก็การ์ตูนใกล้จะเข้าแล้วนะฮะมันเรียกน้ำย่อยกันสักหน่อยแบบ ว่าจะน่าดูขนาดไหนไปดูกันเลยเลยกันนะฮะไป
あのさ、俺と西宮、友達になれるかな？
友達？何それウケる。いじめてたやつと友達？
今日から新しい仲間が増えるぞ。
อ้าว
縄文時代は主に。
นางเอกหูหนวกเหรอเนี่ย
お前さ、もっとうまくやらねえとうざがられちゃうんじゃねえの？
ภาพสวยว่ะ
気持ち悪い。
俺最低な人間だから。本当は生きてちゃまずいやつだから。せめてもう西宮を泣かせたくないって思っただけで。
ดูพล็อตเรื่องแล้วน่าดูนะฮะเนี่ย
またね。
นางเอกหูหนวกครับโอ้โห
いいのか。
แล้วพระเอกจะ
今日ポニーテールじゃん。お、
หลงรักเงี้ยเหรอ
変な顔。ああ、俺行かなきゃ。お、西宮。
อ้าว
好き？
ซื่อบื้อหายพระเอกซื่อบื้อหาย
マジで。
โอ้โหนางเอก
ヤーショはさ、俺みたいなやつ受け入れてくれたんだ。
ごめんね、小学校の時。手話頑張ったんだね。
いや、君はすごいよ。
怖いかどうかは乗ってから決めることにしたの。
ありがとう、石田。
ตัวละครเยอะด้วยนะฮะแล้วแบบ
とても簡単な言葉なのに理解してあげられなかった。
เสียงเพลงเพราะด้วยเสียงเพลงเพราะว่ะ
ちなみに西宮、俺はさ。
น่าสนใจว่ะโอ้โหในเรื่องน่าสนใจมาก ผมว่าเป็นการ์ตูนที่ดีแน่นอนเลยดูแล้ว
あのさ、西宮、君に生きるのを
นางเอกอย่างน่ารักนะเว้ยแต่พระเอกหน้าตาไม่ถึงกับหล่อนะในการ์ตูนเนี่ย
手伝ってほしい。映画声の形。
แต่นางเอกทำไมถึงชอบพระเอกนะอันนี้ต้องไปดูอ่ะ บอกได้เลยว่าน่าดูมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ รีแอ็คชั่น A Silent Voice นะฮะรักไร้เสียงโอ้ยไม่มีรอเรือนี่หว่าความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแอนิเมชันการ์ตูนที่น่าดูมากเลยนะฮะเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากนางเอกหูหนวกพระเอกหน้าตาไม่หล่อแต่ทำไมนางเอกถึงไปหลงรักพระเอกได้นะฮะดูจากภาพอะไรต่างๆก็มีความสวยงามนะฮะและยังน่าสนใจด้วยเพราะว่าช่วงนี้กระแสการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยแอนิเมชันที่เข้าโรงมาแรงมากๆนะฮะหลังจากที่เรื่องที่แล้วอย่าง Your Name หลับตาฝันถึงชื่อเธอเนี่ยโอ้โหทำรายได้ถล่มทลายในประเทศเขาและในประเทศเราแบบกระแสดีมากๆแต่ถือว่าเข้าช้านิดหน่อยนะอันนี้ต้องเป็นหน้าที่น่าเสียดายอาจจะมีพวก หนังตามวงตามเว็บหลุดมาแล้วมั้งป่านนี้โอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอ่ะอันนี้มีนาแล้วอ่ะเนาะจะช้ายังไงยังไงถ้ามีโอกาสก็ต้องดูนะฮะใครมีโอกาสต้องดูนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้ก็สำหรับคะแนนความน่าดูของผมนะฮะสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ผมให้ไปเลยแล้วกัน 4.5 เต็ม 5 นะฮะถือว่าความน่าดูเนี่ยมันมีความน่าดูสูงมากนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะเป็นการ์ตูนที่ดูแล้วมีความรู้สึกน่าจะเป็นการ์ตูนที่ดีแล้วมีเนื้อเรื่องดีภาพสวยความสนุกสนานรอยยิ้มและความเศร้าอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะครบรสชาติสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะถ้าให้เดาก่อนดูนะก็จบแล้วนะครับสำหรับการ รีแอ็คชั่นแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันได้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับแอนิเมชันเรื่องนี้เสริมข้อมูลกันได้นะฮะว่าเป็นยังไงอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่การ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องหน้าแล้วกันสวัสดีครับ